คุณรู้ไหมว่าปลาตัวใหญ่ยักษ์อย่างปลาพระอาทิตย์ สามารถวางไข่ได้นับล้านในคราวเดียวได้อย่างไร ปลาพระอาทิตย์ หรือที่รู้จักกันในนามโมล่าโมล่าเป็นปลาเฉพาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในมหาสมุทรและมีน้ำหนักได้ถึง หนึ่ง ตัน คิดดูสิ ปลาใหญ่ขนาดนี้สามารถวางไข่ได้มากถึง สามร้อย ล้านฟองในครั้งเดียว นี่คือความละเอียดซับซ้อนที่ธรรมชาติมอบให้ ทำไมปลาที่ใหญ่ถึงต้องวางไข่จำนวนมากแบบนี้ คำตอบอยู่ที่ความเสี่ยงของไข่และลูกปลาที่อ่อนแอ จนถูกคุกคามโดยสัตว์นักล่า แม้ปลาพระอาทิตย์เป็นแม่ที่สามารถวางไข่ได้มาก แต่สุดท้ายก็มีเพียงไม่กี่ตัวที่โตจนถึงวัยผู้ใหญ่ การสร้างไข่จำนวนมหาศาลนี้จำเป็นต้องการปรับโครงสร้างทางกายภาพ และการใช้พลังงานมหาศาล นักวิทยาศาสตร์บางคนจึงมองว่าเป็นการบอกเราเกี่ยวกับกระบวนการวิวัฒนาการของปลา เพื่อรักษาเผ่าพันธุ์ และต่อตอนกับการสูญพันธุ์ในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ด้วยเทคนิคการวางไข่ของปลาพระอาทิตย์ การเพิ่มความอยู่รอดของตัวอ่อน และความสามารถในการกระจายไปทั่วมหาสมุทรทำให้เกิดความสมดุลของชีวิตใต้ท้องทะเลที่น่าทึ่ง มันคือเครื่องพิสูจน์ถึงความลึกซึ้งที่ธรรมชาติมอบให้ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเราไว้นะครับ